คอมเมนต์ว่า ทำตามคลิปแล้วเช็ดไม่ออกนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกรอบนะครับเห็นมี คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ว่า ทำตามคลิปแล้วเช็ดไม่ออกนะครับ นี่นะครับก็คือ เดี๋ยวลอง เอาทิชชู่เปียกก่อนนะครับทิชชู่เปียกเนี่ย มันก็เหมือนน้ำนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็ดให้ดูก่อนนะครับว่า ถ้าน้ำเปล่าเนี่ย มันไม่ออกนะครับ เช็ดเลยครับเนี่ย มันไม่ออกนะครับ ออกนิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆเช็ดฝั่งนี้บ้าง มันก็ไม่ออกนะครับ คือถามว่ามันจะติดแบบนี้ มันจะมีคราบเหลืองๆแบบนี้ไปตลอด จริงไหมจริงครับเพราะว่าคุณผู้หญิงเขาทาครีมที่แขนเขาแล้วเขา ชอบใส่เสื้อแขนกุดนะครับหรือว่าเสื้อแขนสั้นนะครับ ตราบใดที่เบาะหนังของเรานะครับมันโดนผิวหนังของคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ตามนะครับที่ทาครีมนะครับ มันก็จะเป็นคราบเหลืองแบบนี้ไปตลอด คือมันมีน้ำยาโดยเฉพาะนะครับแต่ว่า กลิ่นมันจะฉุนมากนะครับน้ำยาเนี่ย น้ำยาฉีดคราบเหลืองตามเบาะเนี่ย น้ำยาที่เขาขายกันกลิ่นมันจะฉุนมากนะครับ นี่ ทีนี้ ตัว เนี่ยนะครับ เมคอัพ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเมคอัพ คราบลื่นตกค้างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือน้ำยาเช็ดเครื่องสำอางของคุณผู้หญิงนะครับ ที่เคย ทำคลิปรีวิวไปนะครับว่ามันเช็ดออกนะครับอันนี้ก็คือสำลีเช็ดเครื่องสำอางนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกนะครับ เทแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองมาเช็ดดูนะครับ ค่อยๆเช็ดออกนะครับ เห็นไหมครับคราบเหลืองๆที่ติดอยู่ที่สำลีนะครับ แล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาผ้าสะอาดหรือว่า ใช้ตัว อันนี้นะครับใช้ ทิชชู่เปียกนะครับมาเช็ดอีกรอบ มันไม่ใช่ว่าคุณเช็ดครั้งเดียวแล้วมันจะออกเลยนะครับคุณก็ต้องเช็ดให้มันจนมันออกนะครับ สำลีหมดนะครับเดี๋ยวใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับคราบเหลืองๆที่ติดตาม สำลีหรือว่าติดตามทิชชู่ที่เราใช้เช็ดนะครับ เห็นไหมครับคราบมันเริ่มออกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันปุ๊บปั๊บ เช็ดแล้วออกทันใจเลยเราก็ต้องใช้น้ำยาเช็ดเบาะนะครับ น้ำยาเช็ดคราบเหลืองออกจากเบาะนะครับ กลิ่นมันจะฉุนมากนะครับ เคยใช้อยู่นะครับ มองเห็นไหมครับ เนี่ยคราบมันเริ่มออกแล้วนะครับ เทียบสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ยังไม่ได้เช็ดนะครับคราบนี่เหลืองมาก แต่ฝั่งนี้นะครับคราบเริ่มออกเริ่มจางแล้วครับ ก็เช็ดไปเรื่อยๆนะครับให้มันออก คราบออกแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ทิชชู่เปียกนะครับเช็ด แล้วก็หาทิชชู่แห้งนะครับมาเช็ดคราบอีกทีหนึ่ง เหลือคราบนิดหน่อย เหลือคราบนิดเดียวนะครับ ลองเทียบกับที่เราไม่เช็ดนะครับ นี้ยังไม่เช็ดนะครับ ก็เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ ออกไหมครับ ออกนะแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้ ยังไม่ได้เช็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ผ้าหรือว่าสำลีเนี่ยจะดีมากนะครับ นี่ใช้กระดาษทิชชู่ แต่มันก็ออกนะครับ ใครบอกมันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมมีผ้านี้อยู่นะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ แกะใหม่เลย เดี๋ยวลองใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ดูนะครับ แล้วก็เช็ด ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันจะออกง่ายกว่านะครับ จะออกง่ายกว่ากระดาษทิชชู่นะครับ ถ้าใครไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูก็ได้ว่า ก่อนเช็ดกับ หลังจากที่เราเช็ดแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกเหมือนเดิมนะครับ เช็ด ข้างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างนี้ใช้ กระดาษทิชชู่นะครับ ข้างนี้ใช้กระดาษทิชชู่ มาเช็ดมันจะ ออกไม่ค่อยหมด ก็ เรียบร้อยนะครับใครบอกว่าไม่ออกนะครับ คราบนะครับคราบออก ก็ลองทำตามดูนะครับเนี่ยถ้าใครบอกว่าไม่ออกก็ลองดูจริงๆใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่มันเปลือง มันออกยากด้วย ใช้ผ้า หรือว่าใช้สำลีก็ได้นะครับสำลีเช็ดเครื่องสำอางแต่ว่ามันก็จะเปลืองของคุณผู้หญิงนะครับ เนี่ยถ้าเรามีผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยจริงๆผมตั้งใจว่าจะมาขัดตรง กันชนหน้ารถนะครับ เพราะว่ามันมีคราบอยู่ ไม่ได้แกะมาเลย ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่า น้ำยาเช็ดเครื่องสำอางของคุณผู้หญิงนะครับเช็ดคราบเหลืองบนเบาะออกนะครับ ตามนี้เลย ไปทำตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ